ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับแม่แม่ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูรับดูรับชมคลิปนี้นะครับ ครับวันนี้ก็จะพาศรีนวลนะครับ ย้ายย้ายศรีนวลนะครับ ออกจากบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ จะไปอยู่ที่ บ้านควานของเรานะครับ ดูนะครับน้ำนะครับแม่แม่นะครับ น้ำท่วมแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยจะพาศรีนวลนะครับ ออกไปอยู่ ที่บ้านของพ่อควานนะครับ คลิปนี้ก็ฝากนะครับแม่ๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับดูนะครับแม่ๆนะครับ ครับส่วนฝั่งนี้ก็ดูนะครับอพยพแล้วนะครับ เราไม่ได้แสดงนะครับ คือ น้ำมาแรงนะครับ ก็เลยต้อง ต้องย้ายนะครับ เพราะว่า ก็เป็นห่วงนะครับ คือเป็นห่วง เวลากลางค่ำกลางคืนนะครับ เผื่อว่าจะมีฝนตกหนักนะครับ ก็เลยวันนี้เราจะพาศรีนวลนะครับ ย้ายออกจากจุดนี้นะครับ ออกจากบ้านของศรีนวลนะครับ ก็จะไป อยู่เหมือนกับว่า เอ่อที่พักชั่วคราวนะครับ เป็น
ไปบ้านกับเพื่อนน้อย
เป็นสวนนะครับ เป็นสวนที่ของควานเองนะครับ อยู่ที่บ้านกระเบื้องน้อยนะครับ บ้านของผมนะครับ
ก่อนจะเข้าวันที่ยี่สิบสามคนที่มาใหม่
แต่พอถึงวันเหมือนกับว่าที่แม่ๆมาก็จะถ้าไม่ท่วมตรงนี้ก็จะพามาอยู่จุดนี้นะครับ แต่วันนี้ก็ จะพาศรีนวลนะครับ พาเดิน ไปอยู่ เหมือนกับว่า บ้านพักชั่วคราวนะครับ บ้านชั่วคราวนะครับ เพราะว่าสถานการณ์น้ำถ้าท่วมตรงนี้ก็ จะใช้เวลาอีกนานนะครับ กว่าที่จะมาเข้ามาอยู่ได้นะครับ ต้องใช้เวลา ก็ประมาณไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าท่วมแค่ประมาณนี้ก็จะเข้าพอเข้ามาอยู่ได้เร็วนะครับ แต่ว่าถ้าท่วมมิดนี้คือ ถึงรถยังไงก็เข้ามาอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าดินดินที่ เขาจะอมน้ำไว้นะครับ ดินที่บริเวณบ้านเขาจะอมน้ำไว้นะครับ เวลาช้างเข้ามาเหยียบมันก็ จะเละ ลงเลยนะครับ ครับก็ ให้ควานตัวน้อยนะครับ พาเดินกลับบ้านเพราะว่าผมถือโทรศัพท์นะครับ ให้น้องเอิร์ธนะครับพา ศรีนวลเรากลับบ้านนะครับ กลับบ้านพ่อควานนะครับ เพราะว่า ทีแรกว่าจะทำที่ตรงนั้น แต่ว่าเหมือนช้างเรานะครับ เป็น เป็นช้างของหุ้นนะครับ ต้องต้องทำกึ่งกลางนะครับ ถ้าเวลาปีไหนที่ ที่ผมไม่ได้เลี้ยงนะครับ ก็น้องชายก็จะเอามาไว้ณจุดนี้ได้นะครับ ก็เลย เหมือนกับว่า ดูนะครับน้ำนะครับ น้ำลึกนะครับ ตรงนี้เป็นถนนนะครับ ที่เราเคย เอ่อสัญจรประจำนะครับ นะครับ โอ้ ควันไหลนะครับควันไหล โอ้ ใส่รองเท้าด้วย อะไรนะครับ ครับนี่ก็มาถึง ระหว่างโค้งนะครับนี่น้ำ น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะครับดูนะครับน้ำ นี่ก็จะเป็นน้ำฝายบ้านเรานะครับและอีกอย่างก็ อีกชื่อคือห้วยลำห้วยพระประแดงพายนะ ที่ชาวบ้านเราเรียกกันนะครับ จาก ที่บ้านศรีนวลตรงนี้นะครับไปถึง บ้านของผมนะครับบ้านพ่อปานก็จะประมาณสองกิโลนะครับ กิโลกว่าๆเกือบถึงสองโลนะครับ ก็จะให้ศรีนวลเดินไปเรื่อยๆตามข้างทางก็จะมีหญ้าเหมือนเดิมนะครับ ที่ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ เราก็จะ <coughs> โอ้ขอโทษครับ ดูนะครับหญ้านะครับ หลบทางนะ หลบทางหน่อยเร็ว เบน ไปขี่โยมไป อ่าขยับไปหน่อยรถมารถมาเร็ว ครับ ควันเด็กนะครับ <laughs> บังคับยัง ไม่ค่อยเก่ง ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านพี่ดาวนะครับนู่นนะครับ ส่วนหลังคาสีแดงๆชัดเจนนี้ก็ จะเป็นบ้าน ไฟภูผานะครับ ถัดมานะครับอยู่ด้านในนู้นนะครับที่ ระหว่างโบสถ์นะครับก็จะเป็น บ้านเจ๊หมื่นนะครับแล้วก็แดงสุดนี้นะครับก็จะเป็นบ้านขันเงินนะครับ โอ้ยเผลอแป๊บเดียวไปถึงนู่นแล้วนะครับ นี่ก็มาถึงสะพานนะครับดูนะครับแม่ๆนะครับสะพานที่ ว่าน้ำประมาณไหนนะครับดูนะครับ ที่ว่าซุ้มท่าทรายซุ้มใต้สะพานของเราดูนะครับน้ำนะครับปริมาณน้ำปีนี้นะครับ ขึ้นเยอะนะครับ นี่ก็เลยต้องย้ายนะครับ ถ้าไปฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านทลาดนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านหัวนาคำนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับบ้านกระเบื้องของเราไปทางนี้นะครับ
ไล่สดไปเลย ไปให้มันกลายทั้งโค้งไล่ไปหุ่น
ตามรายทางก็จะมีหญ้านะครับที่ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ก็จะพอ
ไปไปไป
น้องช้างของเราได้กินนะครับ
กายโค้งก็ลูกไปไป
หญ้าขึ้นเยอะนะครับ หญ้า เขาเรียกหญ้าอะไรผมไม่รู้นะ <laughs> แต่มันมีปลายแหลมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยว
พรุ่งนี้จะห้าโมง ก็อาจจะมีรถเยอะนิดนึงแต่ ว่าก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่า เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางไม่ใช่เส้นทางหลัก เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าชนบทนะครับทางหลวงชนบทนะครับ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าสู่บ้านกระเบื้องน้อยนะครับ สวยๆนะครับ โอ้นะครับบ้านเราหลังคาสีแดงที่เราเดินมาไกลๆนู่นนะ
เจ็บของห้องน้ำ
ตอนนี้ยังไม่ครึ่งทางนะครับใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับ จากที่บ้านศรีนวลมาบ้าน พ่อควานนะครับ ประมาณ สองกิโลนะครับประมาณสองกิโล ว่าทุกวันเราก็ไม่ได้นอนกับศรีนวลนะครับเรามานอนที่บ้านนะครับให้ศรีนวลอยู่กับ เป็นคุณย่านะครับที่
แรงนะ
บ้านอยู่ติดกันตรงนั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็มันกลับจะย้ายข้าวของเหมือนกันนะครับ อย่างที่เห็นต้นคลิปนะครับก็จะเหมือนกับว่าย้ายข้าวของ ขึ้นมาไว้ที่สูงนะครับ กับคุณย่าก็จะนอนอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับ นี่นะครับน้ำข้าวกำลังสวยเลยนะครับแต่ ถ้ามาแรงๆคือ น่าจะ น่าจะท่วมแน่ๆเลยนะครับ
จะถาม
ดูนะครับ หญ้าข้างทางเยอะนะครับ กินไปเรื่อยนะครับ
สะดวกนะลงเลยเด้อ จะจะ อันใด เขามีโอกาสไหนก็มีแต่มาหยอ
ต้นนี้น้ำหนามช้างก็กินนะครับต้น พมานพี่มานนะครับ ช้างโอ้ยย้อนแสง ศรีนวลชอบมากเลยนะครับเป็นไม้ที่มีเขาเรียกอะไร โปรตีนสูงนะครับ ถ้าช้างผู้กินแป๊บเดียวทานแป๊บเดียวนะครับตกมันเลย ไม่ทานเยอะไม่ได้นะครับไม้ที่เป็นมันๆ นี่ก็ถึงครึ่งทางแล้วนะครับ มองเห็นบ้านกระเบื้องเราแล้วนะครับ โอ้เอากินซะ ลอยต้นลอยต้นผ่อนเขานะครับ ถอยถอยถอย ถอย โอ้ยลอยกินต้นตอนเขาไปกระปุก เรียบร้อยเลย เจ้าของเขาดีได้ ตอนนั้นปีที่ ปีห้าสี่ห้าห้านะครับท่วมหมดนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะจนถึงเกือบเกือบถึงถนน เกือบท่วมถนนเส้นนี้นะครับ ที่เรา ที่เราเดินทางอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนั้นหนักมากมากเลยนะครับ แต่ปีนี้ก็ ก็พอกับว่ายังยังไม่หนักเท่าเท่าปีปีห้าสี่นะครับ ห้าสี่ห้าห้านะครับ ว่า ปีนั้นแถวนี้จะเป็นเอ่อเหมือนกับทะเล <laughs> มีแต่น้ำเต็มไปหมดเลยครับ เกือบจะท่วมถนนเส้นนี้ด้วยซ้ำนะครับ นี่นะครับก็จะมี ดูนะครับชาวบ้านก็ ดักเบ็ด ดักเบ็ดดักมองนะครับ น้ำขึ้นปลาก็เยอะนะครับ ไป ครับตอนนี้ก็ถึงบ้านเราแล้วนะครับ นี่นะครับ บ้านกระเบื้องน้อยนะครับ ไปเลย เราเข้าสู่หมู่บ้านนะครับ หลักนี้ก็จะเป็นหลักที่อยู่ที่สวนของเรานะครับ ที่เราเคย เทไว้ตอนตั้งแต่ที่ เราไลฟ์ผลไม้ ตั้งแต่ที่อยู่ทาง ทาง เฟซบุ๊ก นะครับ เราเคยไลฟ์อยู่ตรงนี้นะครับ เราเคยทำการไลฟ์ผลไม้อยู่ในสวนตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะถึงบ้านของเราแล้วนะครับ ไปไปนิดนึงนะครับ
โอ้ยตัวอยู่
เอาตัวยูขึ้นหลุด
โอ้ยตัวอยู่รุดเต็มเลย
ไปเก็บตัวยูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเราแล้วนะครับนี่นะครับ ให้ศรีนวลเราดื่มน้ำนะครับ
น้ำคือว่าไหล
เอาน้ำปลาไหลอีก ก็ปิดกอกบ่ นี่อะไรอยู่ ให้กินศรีนวลกินน้ำดื่มน้ำก่อนนะครับกินบ่ เป็นช้างที่เลือกน้ำน้ำด้วยนะครับโอ้ยไม่ยอมกินอีก ตากอกตาก
มาก่อนนะ มานะ
ไม่ยอมนะครับ ตำตำ
เก็บเอาแล้วนะ
ไม่ยอมดื่มนะครับเป็นช้างที่เลือกน้ำมากถ้าเปลี่ยนที่จะไม่ยอมกินน้ำเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะไป ที่ละผูก
เอานี่นั่นเจ้าเจ้าเจ้า นะ
ทั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับสวนเรานะครับ เป็นสวนอยู่หลังบ้านนะครับ
ยังดูหวังอะไรเพื่อนวะ หรือถ่ายวิดีโอ
ก็สภาพช่วงฝนตกนะครับก็อาจจะเละ เละเหมือนกันนะครับ นี่นะครับถึงแล้วนะครับ ให้กินเลยนั่น ถึงแล้วนะครับ อ้าว เบนเบน <laughs> สภาพก็จะเละเหมือนกันนะครับ ว่าจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับ ต้องหาทรายหาดินเข้านะครับ อันนี้ก็จะมีร่มไม้นะครับ ก็จะมีร่มไม้แล้วก็ แต่อาจจะเละนึงนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ครับก็ถึงแล้วนะครับนี่นะครับ เป็นหลักที่เราเคย ปลูกตั้งแต่ก่อนนะครับ เราก็จะหาประมาณหาผ้านะครับ ผ้าสแลมหรือว่า เพื่อที่กันแดด แต่ว่าช่วงกลางวันก็คงจะไม่มีแดดนะครับ เพราะว่าจะได้อยู่ตามร่มไม้ตรงนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ